สวัสดีค่ะ Money Channel คลิปนี้มีแอปหาเงินออนไลน์มาแนะนำเป็นแอปที่ถอนเข้า True Money Wallet ได้ ใครอยากหาเงินเข้า Wallet แบบฟรีๆ ดูคลิปนี้ให้จบนะคะ แอปนี้มีชื่อว่า Fruit Tiles Match ซึ่งเป็นแอปของค่ายเดียวกันกับเมื่อวานนี้ที่เราได้ลงไป ใครที่เป็นสายฟรี ใครอยากจะหาเงินเข้า Wallet ฟรีๆ ก็สามารถกดสมัครได้ ลิงก์เดี๋ยวลงไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ พอเรากดสมัครเรากดเปิดเสร็จให้เรามาตรงนี้ ตรงรูปถุงเงินตรงนี้ ซึ่งในรูปถุงเงินตรงนี้จะเป็นเมนูการล็อกอินแล้วก็เมนูการถอนเงินนะคะ ในการถอนเงินของ Fruit Tiles Match นี้เขาจะเริ่มต้นอยู่ที่ 10 บาท 50 บาท 100 บาท แล้วก็สูงสุดก็คือ 1,000 บาท การถอน 3 ราคาแรก 10 บาท 50 บาท แล้วก็ 100 บาท อันนั้นอ่ะเขาจะให้ถอนฟรีคนละ 1 ครั้ง แต่ถ้าเราถอนทั้ง 3 อันครบแล้ว ถ้าเราจะถอนในครั้งต่อไป เราก็จะถอนอยู่ที่ 200 บาท ส่วนตรงนี้คือประวัติ เนี่ย อันเนี้ยประวัติ อันนี้คือประวัติที่ดูได้ทำการถอนไปนะคะ 10 บาท 50 บาท 100 บาท ก็ถอนครบทั้ง 3 ยอดแล้ว ถ้าจะถอนต่อไปก็คือ 200 ส่วนการถอนเงินก็ไม่ยุ่งยากนะคะ เพียงแค่ใส่เบอร์ True Money Wallet ของเราเข้าไปตรงนี้ เสร็จแล้วกดที่ยืนยันการแลกรับตรงนี้ หลังจากนั้นก็ รอ 1-3 วันทำการเงินก็จะเข้า Wallet ทันที แอปนี้ถอนเงินไม่เสียค่าธรรมเนียมนะคะ ส่วนการเล่นเกมนี่วิธีการเล่นก็คือให้เรากดที่ตรงนี้ ตรงที่เขียนว่าเริ่ม ซึ่งมันจะเป็นการผสมตัว 3 ตัวติดกัน นี่นะ อันนี้คือการเล่น เราเล่นจนผ่านด่านนะคะ พอผ่านด่านเสร็จเดี๋ยวเขาก็จะขึ้นวงล้อให้เรานะ เราก็สามารถกดรับ เขาเรียกกดรับคะแนนได้ประมาณนี้นะคะสำหรับการเล่น ส่วนการหาคะแนนอย่างอื่นก็คือการเช็คอิน ตรงที่เขาเขียนว่าปฏิทินเขาจะมีการเช็คอินรายวันให้ ซึ่งการเช็คอินตรงนี้เราจะได้รับเพชรนะคะ เพชรตรงนี้ใช้ในการแลกของรางวัลนะ ถ้าเราอยากได้เพิ่มเราก็กดดูวิดีโอเอานะ ประมาณนี้ แล้วอีกอันหนึ่งที่จะได้ก็คือตรงนี้ วงล้อรายวัน วงล้อรายวันตรงนี้จะเป็นการหมุนวงล้อประจำวันนะคะ ซึ่งเขาจะให้หมุนฟรี 10 ครั้ง เราหมุนได้อะไรเราก็กดรับอันนั้นนะคะ ถ้าเราอยากได้เพชรเราก็กดดูวิดีโอนะ อันนี้ขอปิดละกัน ประมาณนี้นะคะสำหรับการหาคะแนนอีกอันนึง ส่วนอีกอันนึงที่เพิ่งมาใหม่ก็คือตรงนี้ เกมอื่นๆ ซึ่งในเกมอื่นๆนี้จะเป็นการเล่นเกมอย่างอื่น ไม่ว่าจะเป็นการดาวน์โหลดแอป แล้วก็ทำภารกิจตามที่เขาบอกมา ถ้าเราทำภารกิจตามที่เขากำหนดได้เราก็จะได้รับคะแนน ประมาณนี้นะคะสำหรับภารกิจเพิ่มเติม ส่วนคนที่อยากจะแนะนำเพื่อนอยากเชิญเพื่อน การแนะนำเพื่อนก็มีค่าคอมนะคะ ให้เรากดเชิญเพื่อนตรงนี้ เราก็สามารถ รับค่าคอมจากการแนะนำเพื่อนได้ อันนี้สำหรับคนที่อยากจะเชิญเพื่อน คนที่สมัครต่อจากลิงก์หรือคนที่กดต่อจากลิงก์อันนี้ไม่ต้องใส่รหัสคำเชิญนะคะ เพราะว่าเขาจะขึ้นเองอัตโนมัติ เขาจะผูกเองให้เรียบร้อยเลยนะ รายละเอียดอยู่ตรงนี้ นี่รายละเอียดการเชิญเพื่อนจะอยู่ตรงนี้ นี่ประมาณนี้นะคะสำหรับการเชิญเพื่อน คือแอปเนี้ยคนที่ไม่ถนัดแนะนำเพื่อนก็สามารถหาคะแนนได้ เพียงแต่ว่าเราขยันเล่นเกมหน่อย เราขยันทำภารกิจที่เขาแนะนำหน่อยก็สามารถ ได้เงินได้เหมือนกัน เพียงแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องอยู่ที่ความพยายามของเรา ถ้าเราเพียงแค่สมัครแต่เราไม่ทำไม่เล่นกิจกรรมไม่ทำอะไรเลย โอกาสที่เราจะได้เงินมันก็น้อยนะคะ ยังไงก็ ลองกดเล่นดูได้ ย้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ ตัวนี้สายฟรี 100% ใครยังไม่มีแล้วอยากจะสมัครลิงก์ลงไว้ให้ที่ใต้คลิปนะ เมนูอื่นๆ เมนูต่างๆของเขาก็ไม่มีอะไรยุ่งยาก ก็เมนูต่างๆ ก็จะประมาณนี้นะคะ ส่วนใครที่ชอบยังไงก็ฝากกดติดตามช่องนิดนึงนะคะ กดติดตามไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะ เวลาลงคลิปใหม่ๆหรือกิจกรรมใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกัน คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ